สวัสดีค่ะ คนที่ทำงานสายออกแบบหลาย ๆ คนเคยเป็นแบบนี้กันไหมคะ เวลาที่เราทำงานออกแบบคนเดียวเนี่ย แล้วเราก็ชอบคิดไม่ออก หรือบางครั้งเนี่ยเราอยากทำงานเป็นทีม แต่ว่าอยู่ไกลกัน วันนี้มามีเว็บไซต์ดี ๆ อย่างเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Figma ค่ะ และเจ้า Figma เนี่ยนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มาทำให้ UX UI Design เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น และ UX UI Design หลาย ๆ คนก็น่าจะรู้จัก Figma ค่ะ แต่ว่าทำไมต้อง Figma ด้วยล่ะ แล้ว Figma เข้ามาช่วยทำให้การทำงานของ UX UI Design เนี่ยทำงานง่ายขึ้นยังไง และมีความสำคัญยังไงบ้าง วันนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ เรามาลองสมมุติกันก่อนนะคะ ว่าถ้าเราเป็นนักพัฒนาเว็บเป็นนักออกแบบเว็บไซต์ แล้วเราก็ต้องเขียนโค้ดเนี่ย บางทีก่อนที่จะทำให้เว็บไซต์ออกมาได้สมบูรณ์เนี่ย เราก็ต้องมีภาพตัวอย่างหรือสิ่งที่จะทำให้เราได้เห็นภาพว่าหน้าตาของเว็บไซต์มันควรจะออกมาเป็นแบบไหน และสิ่งนั้นแหละค่ะ เรียกว่า prototype ค่ะ Prototype ก็คือหน้าตาของเว็บ การวาง layout การจัดวางคร่าวๆ ที่จะทำให้เราเห็นภาพตัวอย่างก่อนก่อนที่เราจะนำไปออกแบบเว็บไซต์จริงๆ ค่ะ และเจ้า Figma เนี่ยแหละค่ะที่จะเข้ามาช่วยทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้น และก็จะทำให้ลูกค้าเห็นภาพได้ชัดขึ้น และที่สำคัญเจ้า Figma เนี่ยก็จะทำให้นักออกแบบอย่างเราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เจ้า Figma เนี่ยนะคะ ข้อดีหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยก็คือทำงานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ หน้าตานะคะก็จะคล้ายๆ เอ ไอ ค่ะ แต่ว่าเราสามารถทำงานผ่านออนไลน์ และที่สำคัญเราก็สามารถทำงานกับทีมได้ด้วยค่ะ ซึ่งในทีมเรานะคะก็จะสามารถมาคอมเมนต์กันได้ว่าการวาง layout ตรงนี้มีต้องมีการปรับหรือการแก้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ในภาพเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เจ๋งมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบคิดงานไม่ออกเนี่ยเจ้า Figma เขาก็มีสิ่งที่เรียกว่า Community ค่ะ โดยการที่เขานะคะจะสร้าง Community ไว้สำหรับทุกคนที่อยากจะมาแชร์หรือแบ่งปันผลงานต่างๆ ให้กับผู้ใช้งานด้วยกันเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น template mockup รวมไปถึงไอคอนต่างๆ เราก็สามารถไปแชร์ไอเดียแล้วก็ไปหาไอเดียได้จาก Community ของ Figma เลยค่ะ แล้วเดี๋ยว อี พี สอง นะคะไมค์จะพาทุกคนมาดูกันค่ะว่า Figma เนี่ยใช้งานยังไงใช้งานง่ายจริงหรือเปล่าค่ะ และถ้าใครสนใจอยากเรียนหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Figma รวมไปถึงอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ UX Designer เนี่ย ก็สามารถถามได้ที่ Facebook UpSkill UX ได้เลยค่ะ เพราะว่า UpSkill UX ของเราเนี่ยมีคอร์สดีๆรอทุกคนอยู่ค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ที่ UpSkill UX ค่ะที่ Tiktok Facebook และก็ Youtube และถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามได้ที่คอมเมนต์นี้เลยค่ะ